สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวรถกระเช้า เจ แอล จี นะครับ เป็นโมเดล เจ้า อี เอส สองหกสี่หก นะครับ ความสูงที่ เจ็ดจุดเก้า เมตรนะครับ เจ็ดจุดเก้า ระยะทำงานที่ประมาณ สิบ เมตรนะครับผม นี่ตัวนี้พิเศษเลยก็คือรับน้ำหนักได้ที่ ห้าร้อยสี่สิบห้า กิโลนะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้เยอะสุดเลยนะครับ เป็นตัวรถกระเช้าไฟฟ้านะครับ แบตเตอรี่เป็นแบต เอ จี เอ็ม นะครับ ไม่ต้องคอยเติมน้ำกรดน้ำกลั่นให้ยุ่งยากนะครับ ก็คือลูกค้าสามารถชาร์จไฟใช้งานได้เลย แล้วก็ตัว charger เขาเนี่ยจะเป็น charger auto นะครับ นี่ตัวนี้มีความพิเศษก็คืออ่าเป็นมอเตอร์ drive ไฟฟ้าเขาตัวเขาเนี่ยเขาจะประหยัดแบตเตอรี่กว่าพวก ปั๊ม มอเตอร์ขับเคลื่อนที่เป็นปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัว มอเตอร์เนี่ยมอเตอร์ drive เนี่ยเขาจะมีความ smooth ไหลลื่นกว่านะครับ แล้วก็ตัวนี้มีปลั๊กไฟให้ลูกค้าขึ้นไปสามารถใช้สว่าน ใช้สว่านใช้หินเจียด้านบนได้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นเต้ารับนะครับ เต้ารับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หนึ่งเฟสนะครับ นี่ติดขึ้นไปให้ด้วยนะครับ แล้วตัวนี้เขาสามารถพับกระเช้าลงได้นะครับ เดิมเนี่ยตรงเนี้ยถึงปลายมือผมเนี่ยอยู่ที่สองเมตรยี่สิบแปดเซน ถ้าเกิดพับลงมาแล้วจะถึงแค่ตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อย แปดสิบสอง เซน ตัวผมเองเนี่ยสูงสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับ นี่ เตี้ยกว่าตัวหัวผมนิดนึงนะครับ เพราะว่าเพราะว่าเวลาเราพับกระเช้าอ่ะเราเข้าที่แคบนะครับ เราก็พับกระเช้าลงปุ๊บแล้วเราก็ เข้าไปได้เลย เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนิดนึงนะครับ นี่ ส่วน control ด้านล่างก็จะเหมือนเดิมนะครับ ผมก็มีสวิตช์กุญแจนะครับ สวิตช์ขึ้นลงนะครับ แล้วก็ Emergency นะครับ แล้วก็เกจวัดการทำงานของเครื่องจักรเกจบอกแบตเตอรี่ แล้วก็ เซ็นเซอร์นะครับ ตัวจับแรงดันเซ็นเซอร์ load ที่เกินนะครับผมเนี่ยตัวนี้เขาเวลาน้ำหนักเกินนะครับเขาก็จะไฟเขาเนี่ยก็จะกระพริบกระพริบเป็นสีแดงครับ แล้วก็ตัวรถกระเช้าเนี่ยก็จะไม่สามารถยกขึ้นได้นะครับ ยางนะครับ ยางเป็นยาง non-marking ไม่ทิ้งรอยนะครับ วิ่งในอาคารเนี่ยก็คือไม่ทิ้งรอยไม่มีรอยนะครับ ตัวตัว น้ำมันไฮดรอลิกเขาเนี่ยก็ใช้น้อยมากๆครับ หกจุดเจ็ด ลิตรเท่านั้นเองนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะ ลองขึ้นไปด้านบนให้ดู ส่วนด้านบนเขาเนี่ย จะเป็น control ด้านบนเนี่ยจะใช้ได้สองอย่างเลยก็คือวิ่งนะครับ วิ่งกับยก ขึ้นสูงครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีองศาที่หน้าหน้าปัดนะครับ บอกว่าถ้า ตัวรถเนี่ยเอียงกี่องศา องศาที่หนึ่งก็คืออ่าเขาจะ ยกสูงได้ที่ห้าเมตร ความสูงหรือองศาที่เอียงที่สองเนี่ยผมจำไม่ได้เป๊ะๆนะครับ ตัวองศาก็คือจะยกได้ที่หกเมตร แล้วก็ไล่ขึ้นไปเจ็ดเมตรนะครับ ถ้ารถรถเอียงมากหน่อยก็จะยกได้แค่ห้าเมตรนะครับ เขาจะมีตัวเซ็นเซอร์ องศานะครับ องศาคอยจับอยู่ที่ตัวรถนะครับ แล้วก็ตัวด้านล่างเนี้ยเขาจะมีอ่า ตัว safety เดี๋ยวผมลองเอารถขึ้นให้ก่อนเดี๋ยวผมมาดึง safety ให้ดูนะครับ ถ้าเราจะใช้ control ด้านล่างเนี่ยเราจะใช้ได้แค่ยกแบบนี้นะครับ จะไม่สามารถอ่าให้ตัวรถเนี่ยวิ่งได้ นี่เห็นไหมครับขาเขากางออกมานะครับปีกกางออกมา สมมุติว่าคนติดอยู่ด้านบนนะครับ นี่เลยครับ เป็นตัว วาล์ว safety นะครับนี่เราดึงได้เลยแต่ออกแรงนิดนึงนะครับเขาทำมาเพื่อ safety หรือถ้าเกิดแบบทำมาดึงดึงไม่ออกแรงมากเงี้ยเวลาอะไรมาโดนมันอ่ะมันก็จะลงเองจะทำให้คนที่เขาทำงานอยู่ข้างบนเนี่ย อ่าเกิดการอันตรายได้นะครับเราก็ดึงเลยใช้สองมือแล้วนะ โน้มเลยครับออกแรงนิดนึงครับ นี่เขาก็จะค่อยๆลงมาประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ ข้อดีของตัวนี้เวลารถอ่าตัวรถเนี่ยมันหมด แบตหมดหน้างานหรือว่าสายแตกหรือเราต้องการเคลื่อนย้ายรถที่มันกีดขวางเขาจะมีปุ่มกดพิเศษให้ตรงข้างๆนี้ครับเรากดแล้วเราก็สามารถใช้มือเราหรือให้เรียกให้เพื่อนๆเราเนี่ยมาช่วยดัน ตัวรถเพื่อออกได้ครับน้ำหนักของเขาอยู่ที่อ่า สองพันสี่ร้อย กว่านะครับผมจำตัวเลขไม่ได้เป๊ะๆเหมือนกันก็ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วกันนะครับรวมกลม เดี๋ยวจะลองขึ้นไป ขับให้ดูนิดนึงนะครับ แพลตฟอร์มที่สไลด์ออกตรงนี้นะครับ รับน้ำหนักได้อีกหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลก็คือแนะนำให้ใช้แค่คนเดียวนะครับ นี่ตัวด้านบนเขาจะมีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้นะครับเราถือสายขึ้นมาแล้วก็ชาร์จได้เลยนะครับก็จะมีที่ชาร์จตัวนี้ผมชอบมากๆนะครับนี่ที่วางโทรศัพท์ก็มีมาให้นะครับวางไว้อย่างนี้แล้วก็ชาร์จนะครับ แล้วก็ด้านบนก็เขาก็จะมีอ่าตัว จอย control นะครับจอย control Emergency นะครับเกจบอกแบตเตอรี่แล้วก็เกจบอกองศาเอียงถ้าเอียงมากนี่ก็ขึ้นได้ยกสูงได้น้อยนะครับแล้วก็มี Indoor Outdoor นะครับ ให้เลือกโซนได้นะครับผมว่าเราจะใช้อ่าในอาคารหรือนอกอาคารนะครับ แล้วก็มีตัวเต่ากระต่ายขึ้นเนินนะครับ เดี๋ยวผมลองพับกระเช้าให้ดูสักนิดนึงไหมฮะ อ่ะ จับเข้ามา นี่ฮะ แต่มันจะมืดนะครับเพราะว่า ถ่ายตอนหกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นแล้วเกือบหกโมงเย็นแล้ว นะครับ โทรศัพท์ร่วงเลยฮะ นี่ฮะเราก็ถอดไว้ก่อน นะครับ ขออนุญาตเอาสายออกก่อนนะครับ อ่า นี่นะฮะเวลาเราจะ พับกระเช้าเนี่ย ก็คือ อ่ะเอาฝั่งนี้ออกก่อน ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ แต่ผมแนะนำให้เป็นฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ นี่นะครับ เป็นดึงสลักออกแล้วก็วางลงง่ายๆนะครับ นี่ครับ อ้าว ต้องเป็นฝั่งนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาเอาฝั่งนี้ออกนะครับ สลัก สลักเขาก็ดึงออกง่ายนะครับ แต่ว่าไม่หลุดง่ายนะครับ ถ้าไม่มีคนมาดึงหรือว่าไม่มีคนมาเอาออกเนี่ยเขาก็จะไม่ออกนะครับผม นี่เราก็ค่อยๆประคองเขาลงนะครับ อ่ะ เห็นนะครับ ปึ๊บ อ่ะข้างนี้ก่อน นี่นะครับ นี่ อ่ะ ไม่ได้ แล้วก็ ก็ถูกแล้ว อ่ะ นี่ อ่ะ นี่ ก็นี้อันสุดท้ายนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ก็สูงประมาณ ไม่ใช่ประมาณดิ สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดสนใจรถกระเช้านะครับ ใช้งานในที่สูงนะครับ เป็นรถตัว Boom Lift Scissor Lift นะครับ อ่า หรือว่าเจ้า สี่สิบเอ็ด เอ เอ็ม ที่ขึ้นตรงในแนวดิ่งอย่างเดียวนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่บริษัท United Motorworks นะครับ หรือว่าเซลล์ธีรพันธ์นะครับ ยินดีเข้าไปดูหน้างานนะครับ เพื่อเลือกรถหรือเครื่องจักรที่เหมาะสมนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนก็ได้ครับ นะครับ ก็ฝากติดตามช่องใน YouTube ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ธีรพัฒน์จะได้ทำคลิป สบายๆ รีวิวแบบง่ายๆ ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมอีกนะครับ สวัสดีครับ